มันไม่มีอะไรในโลกนี้ครับคุณอีก ที่มันจะสมบูรณ์โดยขาดสิ่งที่มันทุ่มเทเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไปพลิกไปเปลี่ยน หรือมันเหมือนช่วงหนึ่งที่ว่าครูไก่เขาเอาผมไปสอนโดยที่เขาเสียเวลาส่วนตัว แต่เขาจะสอนผมทุกวัน5ปีโดยที่มึงไม่พัฒนาไม่ได้เพราะฉะนั้นผมทำให้ครอบครัวผมได้แต่ครอบครัวผมเองก็ต้องทำต่อ มันไม่ได้บอกว่าวันนี้ครอบครัวจะต้องบอกว่าเบียร์จะต้องทำเองไม่ใช่เป็นผมทั้งหมดที่ผมทำหรือน้องไม่เคยบอกผมว่าพี่เบียร์ต้องสอนผมไม่ใช่ ผมอยากสอนเขาเอง เพราะอะไรครับผมในอนาคตผมอยากอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนเหล่านี้ เขาจะเป็น back support ให้ผม วันหนึ่งที่ผมเมาผมจะโทรไปถามเบิร์ดมานิด วันหนึ่งผมเมาผมจะถามไอ้ฮอนวันหนึ่งผมถามไอ้บิ๊กและวันหนึ่งณวันที่เรา60เราจะมาคุยกันว่าโหวันที่เราเริ่มสร้างมาเนี่ย มันโคตรลำบากแต่วันนี้มันมีความสุข นั่นคือภาพในอนาคตที่ผมเห็นแต่ผมรู้ว่ากว่าที่ผมจะไปภาพนั้นได้ ผมต้องทุ่มเทและผมต้องตั้งใจทำมันการที่ผมจะมีทุเรียนปีละ 100,000 กิโล 200,000 กิโลมันต้องเริ่มจากวันนี้วันนี้ครับผมปลูกต้นไม้ในที่ผมเป็นพันต้นที่เป็นต้นกล้าเพราะผมรู้ว่า5ปีมันจะร่มรื่น10ปีมันจะเป็นสวนป่าที่มันสวยงามบ่อปลาต่างๆลูกปลาที่ผมปล่อยเป็นตัวเล็กๆตัวเท่านิ้วเนี้ยวันนี้มันโตเท่าแขนในอนาคตมันอาจจะโตเท่าขาทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นที่เราต้องโปแล้วเราต้องทำแล้วเราก็ต้องลงแรงกับมันไป ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1ปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทยถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัดไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์ วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงมาในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทาง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวใน1บทก็ได้